สุดยอดของการเดินทาง
ขึ้นงามแฮง
แน่นอนของเพิ่น เบิ่งระบบคอนะครับ แน่นอนเทพสมพร
สมเพิ่นเป็นเทพอยู่ โอ
โอ้ยคอ
้ย
โอ้ยเสียงตบมือจนๆพี่น้อง พอแดว่าข้อโจข้อสูดีมากๆแต่ข่อยเห็นสัตว์กลัวละข่อยเบิ่งในกล่อง FC บ่าววันฟันหลอนะครับ แต่ฟังภาคสดๆจากเพียวโปรดักชั่นเอามาแนวไหน
ให้เพิ่นมาพากให้มื้อนี้
featuring นะครับพี่น้อง
เอ้
เขาเรียกว่า collab ภาษายูทูบเบอร์
ย ข้อไหม
โอ้ย วางหางนิ่มๆ พอแดส่งสัญญาณแล้วหัวไฟเยี่ยมเปิดเรียบร้อย บุ้ยพี่น้อง
เอ้ยสูง
ตีลังกาไว้หางดี นี่เว้าก่อนเลย
<laughs> เพราะว่าเห็นก่อนเพราะว่าเห็นก่อน
<laughs> ยันบ่ได้เว้า ห่วยเขาเห็นก่อนเนาะถ้าเขาเบิ่งในกล่องเนี่ย มักวาทศิลป์เล่าดิโอ้บ่ใช่
เราไปเอาคำบอกมาแต่ไสอยู่
บ่แม่นหมอลำ
เฮ้ย
ฟังเขาลูกฟังเขาไป ไป นี่เลยฮะ
มาผากเป่ามาผากเดี๋ยว
มา สุดยอดของการเดินทาง
ขึ้นงามแฮง
แน่นอนของเพิ่น เบิ่งระบบคอนะครับ แน่นอนเทพสมพร
สมเพิ่นเป็นเทพอยู่ โอ
โอ้ยคอ
้ย
โอ้ยเสียงตบมือจนๆพี่น้อง พอแดว่าข้อโจข้อสูดีมากๆแต่ข่อยเห็นสัตว์กลัวละข่อยเบิ่งในกล่อง FC บ่าววันฟันหลอนะครับ แต่ฟังภาคสดๆจากเพียวโปรดักชั่นเอามาแนวไหน
ให้เพิ่นมาพากให้มื้อนี้
featuring นะครับพี่น้อง
เอ้ย
เขาเรียกว่า collab ภาษายูทูบเบอร์
ข้อไหม
โอ้ย วางหางนิ่มๆ พอแดส่งสัญญาณแล้วหัวไฟเยี่ยมเปิดเรียบร้อย บุ้ยพี่น้อง
เอ้ยสูง
ตีลังกาไว้หางดี นี่เว้าก่อนเลย <laughs> ยันบ่ได้เว้า
เพราะว่าเห็นก่อนเพราะว่าเห็นก่อน
ไว้เขาเห็นก่อนเนาะถ้าเขาเบิ่งในกล่องไง
จุดสั่นเด็ด
โอ้จนกล่องสั่นพี่น้อง
กล่องสั่นเลย
สูงมากๆ หลายผู้หลายคนบอกว่าเป็นหยังกล่องจังสั่น มันซูมไกลพี่น้องนี่แหละคือระบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อย่าว่าบ่ได้แก่
บ่แม่นว่าบ่ได้แก้นะครับ มันที่สุดแล้วนะครับที่สุดของกล้องนะครับ
โอ้ย
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลกล้องสิบ่สั่นสังเกตเบิ่งนะครับบั้งไฟลงมาต่ำๆแล้วกล้องสิบ่สั่นนะครับแต่นี่คือที่สุดนะครับบินสูงมากๆระยะของความไกลนั่นมันสูงมากๆนะครับพี่น้อง
นิ่ง สูงอยู่ บ่ได้สั่นแฮง
ตำแหน่งอยู่ข้างควันนะครับ รูปลักษณ์แบบนี้เอิ้นไอ้สังเวียนมาเลยนะครับแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น โอ้ยคือสีลำคาญข่อยคักเนาะ FC ปาวันฟันหล่อ
เพิ่นบ่รำคาญดอกเพิ่นว่าทางเงียบโพดเพิ่นนะ
เอาบ่ได้เดี๋ยวพากให้บ้างนี่ คอยโยกคอยเคลื่อนพอเดี๋ยวว่า อยู่ข้างควันนะครับ มากหน่อยสำได้ติดตาม โอ้เบาคัก
เห็นแล้วไปตาเปล่า
ตาเปล่าก็ชัดเจนมาตลอดนะครับเพราะว่า เพดานฝามันดีนะครับพี่น้อง
โล่งโล่งแม่นเนาะ
มันโล่ง เพดานฝามันดีอยู่ข้างควันนะครับ
เท่าใดก็
เท่าใดก็บ่ได้ฟัง <laughs> ข้าได้เว้า โอ้บางนี้ได้ทุกวินะครับ
โอ้ยลงเบาแฮง
บ่าววันฟันหลอทายให้ชัดเจน ทุกวินาที โคตรเบา เหลื่อมภาพ พลิกมาเหลื่อมภาพยิ้มใส่ดอกนึงแล้วก็พลิกกลับ จากหันลงมาขออีก200พอแดว่า
หางโคตรเบา
บ้าผมว่าบ่มีปัญหาแล้ว
สูงอยู่เนาะ
มันสูงไหม
เบาพร้อมแล้วนี่
มันก็บ่ได้เห็นหน่อยแห้งดอกแต่มันหังมันเบา อยู่ข้างควันเลยนะครับพี่น้องข้างควัน ขึ้นมองใดลงมองหัน ตกบ่ไกลพี่น้อง
ย่านเพิ่นบ่เห็น
โอ้ยนิ่มๆนะครับ สมตอนมาฮอดแล้วนะครับสมตอนอยู่หลังฐาน งัวน้อย2ตัวเครื่อง ใกล้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง สมตอน300กล่องก็สิเบิดแล้ว หมูหันหลังฐานก็สิเบิดแล้วนะครับ นี่ละบังไฟบังนี่ได้400นี่ละเบิดแท้ ฝ้าวไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
สิบ่ทัน โอ้ยลงดีกะ
เท่าใดแล้วเนาะบ่ได้เบิ่งเวลาบ่ได้จับเวลาคือเพิ่น 260บ่
60 6คะแนน
60หรือ6คะแนน
60ตัว60นั่นล่ะ
คันว่า60อีก100กว่ามันก็ได้แล้ว
อู้สูงกล้องยังสูง
องศายังสูงนะครับ ยังสูงอยู่
คันลงแบบนี้เด้ถ้าบ่เปลี่ยนแปลง
เบิ่งว่ามันเป็นแนวใดมันองค์ลงองค์ลงเนี่ย
ได้จับเวลาบ่ครับนั่น
ได้จับอยู่ครับ
เท่าใดแล้ว
นี่เบิ่งตาเปล่าก็ได้นี่ฮอดนี่แล้วนี่
แต่บ่ดี
บอก
พูนอย่าว่านี่พูน
พุ่นก็ได้ซั่นนะ
<laughs>
เอ้ยนี่มันบ่คือแอดเนาะตอนนั้นที่เราอั่นเบิ่งมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้มัน
อันนั้น
เบานะครับ
อันนั้นแอดเพิ่นเอาหัวแล่นเลยมันบ่นิ่งเพิ่นบ่นิ่งเพิ่นบ่
คอยโยกคอยหมุนเรื่อยๆ
แม่นตัวนี้มันเนิบๆไปเรื่อยๆเนาะ
นิ่ง
300ผ่านไปรุ่นใส่หมวกนะครับ หางต่ำหางเบาพี่น้อง ถ้าบางนี้ได้400กว่านั้นสมตอนครับหมูหลังฐานเบิดแท้นะครับ บักทุเรียนกับสิเบิดนะครับเฝ้าไปซื้อไว้เลยนะครับ
เบิ่นฮอดไก่ต้มน้ำปลา
เบิดฮอดไก่ต้มน้ำปลา <laughs> อ่ะ FC บ่าววันฟันหลอได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกัน เป็นการ collab นะครับเพียบโปรดักชั่นยางมาพอพอดีขอภาคบางนี้สักก้อนนะครับก่อนกลับบ้าน เทพสมพร ไปเบิ่งนะพอเด้อไปกดแชร์นะครับคลิปนี้ collab ฟังพ่อแด พ่อแดสิฟันธงนะครับ ชนะบอหลายพ่อแดบอกนะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ400นิดๆนะครับแต่ว่า
ชนะบ่หลาย น้อยๆ
กะอร่อยนะครับ
ลงดี
เบาฮอดเรื่องกินสมตอนพุดดอกนะฮะ สมตอนนั่นเสียบแท้แน่นอนสำหรับบางนี้
360ผ่านไป
โอ
360ผ่าน้ไป1 2 3เบิ่งเลข415ไปหา20นะครับ
น่ะฟันธงก่อนพ่อแดเลย
จักแล้วข่อยฟันขวมไว้ก่อนเลยแล้วข่อยเชียร์ทั้งคืนเนาะ <laughs> ชัดเจนนี่เมฆก้อนใหญ่นี่เห็นไหม
เทพสมพร
เมฆก้อนใหญ่บ่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆ เอ้ยสมเพิ่นซ่าสมเพิ่นเฮ็ดโดน
90
90ผ่านไป
90 กาพาแล้วเบิ่งเลข15ไปหา20นะครับ
เว้ยฟันแม่น
บอกว่าถือแต่เลขท่านละ
400ผ่านไป
400ผ่านไป ได้ประมาณ10 15นี่ละ
ข่อยบังจ้อย
บางโฮมนะครับพี่น้อง
<laughs> บังลม
415
โอ้ยบ่ถือแต่เลขบอกบ่ถือแต่เลขนะครับ
415เทพสมพร
415